ท่านผู้ชมเช็คดวงประจำวันกันหน่อยดีกว่า คือ
ค่ะ
ต้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยอาจารย์คฑาแกก็ดูให้เรารอบนึงแล้วนะดวงประจำวันของเดือนกุมภาพันธ์
อืม อา
แล้วแกวันตอนนั้นแกฟันธงวันศุกร์
เป็นไง
เฮงในเดือนกุมภาพันธ์โดยเฉพาะถ้าใครชอบลงทุนนู่นนี่นั่น
จริงเหรอ เต็มเม็ดเลยเหรอ เดี๋ยวเมษานี้หายไปเมืองนอกอีกนะ เป็นไงคะ
เดี๋ยวขอมีนาคมมีอีกไหม อาจารย์บอกว่าวันศุกร์จะมีดวงลงทุนอีกไหม
อันนี้ต้องฟังนะเพราะว่าทุกๆเดือนเนี่ยนะแต่ละวันเนี่ยเขาดวงเขาจะเปลี่ยน
จริงเดี๋ยวขอฟังหน่อยถ้าอาจารย์บอกว่า
ขอฟังวันจันทร์
โอ้ยไม่มีดวงเลยเดี๋ยวเดือนนี้จะได้ไม่ต้องลงทุน
<laughs> ไปฟังกันดีกว่าค่ะลุ้นกันค่ะ
โจสันสวัสดีครับเฮงยืนหนึ่งประจำเดือนมีนาคมนี้วันไหนดวงปังวันไหนต้องระวังต้องมาฟังกันนะครับวันนี้ส่งตรงคำทำนายจากฮ่องกงเปลี่ยนปีชงให้เป็นปีเฮง มาอธิษฐานจิตขอพรต่อองค์เทพเจ้าห้าราชาพญามังกรแห่งเจิ้นไห่ด้วยกันนะครับ เดือนมีนาคมเดือนนี้คุณที่เกิดวันจันทร์เฮงยืนหนึ่งครับยืนหนึ่งประจำเดือนจากอิทธิพลของไพ่สองถ้วยไพ่ราชาคทาและก็ไพ่เจ้าหญิงถ้วยครับ ต้นเดือนโดดเด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์รวมไปถึงเรื่องการขายการตลาดกลางเดือนถึงปลายเดือนยังมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานรวมไปถึงเรื่องของการเงินด้วยแต่ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเป็นพิเศษนะครับคุณที่เกิดวันจันทร์เดือนมีนาคมนี้มีโอกาสทำบุญกับคนพิการทำบุญกับคนไร้บ้านเป็นทานบารมีอย่างยิ่งสวดอิราชาคตะรสาทั้งหมด15จบ คุณที่เกิดวันอังคารได้อิทธิพลของไพ่ราชินีดาบไพ่เจ้าหญิงและไพ่สวงสวรรค์และไพ่ข่าวดีครับสำหรับวันอังคารเดือนมีนาคมโดดเด่นและเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของการเงินธุรกิจครับโดยเฉพาะธุรกิจส่งออกธุรกิจขนส่งยังมีเกณฑ์เดินทางแบบกระทันหันกระทันหันเกิดขึ้นช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนยังมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจในเรื่องของงาน เดินหน้าลุยคุยกับนายได้เลยมีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จและมีข่าวดีครับ ช่วงปลายเดือนใครที่โสดยังมีโอกาสดีๆในเรื่องของความรักที่จะเข้ามาด้วยครับระมัดระวังกล้ามเนื้อกระดูกข้างซ้ายเป็นพิเศษสวดติหังจะโตโรทินังทั้งหมด8จบทำบุญกับคนชราเป็นทานบารมีอย่างยิ่ง คุณที่เกิดวันพุธในเดือนมีนาคมนี้เฮงยืนหนึ่งคู่กันกับคุณที่เกิดวันจันทร์เลยจ้าปรบมือให้เขาหน่อยรออะไรจ้าคุณที่เกิดวันพุธต้นเดือนโดดเด่นในเรื่องของการเงินการเดินทางมีเกณฑ์เดินทางมีเกณฑ์ขยับขยายในเรื่องของการงานใหม่ๆมีผู้ใหญ่ส่งเสริมด้วยครับผู้ชายขาวเจ้าเนื้อผู้หญิงผิวสองสีรูปร่างสันทัดนำโชคที่ดีมาให้คุณที่เกิดวันพุธในเดือนนี้นะครับกลางเดือนต้องระมัดระวังซ่อมรถซ่อมบ้านยานพาหนะรวมไปถึงสุขภาพทางเดินอาหารแต่โดดเด่นในเรื่องของการลงทุนและธุรกิจได้รับผลตอบแทนมากโดยเฉพาะธุรกิจที่ดินอสังหาริมทรัพย์ได้รับผลตอบแทนเกินความคาดหมายอีกด้วยครับในช่วงเดือนมีนาคมนี้ทำบุญเกี่ยวกับที่ดินบริจาคอิฐหินดินทรายปูนเพื่อสร้างสาธารณกุศล โรงเรียน อาคารเรียน โบสถ์วิหาร สะพาน ถนนเป็นทานบารมีอย่างยิ่ง คุณที่เกิดวันพุธกลางวันสวด ปิสัมละโลปุสัตพุธ17จบคุณที่เกิดวันพุธกลางคืนสวดคพุทธปันทูธรรมวคะทั้งหมด12จบ คุณที่เกิดวันพฤหัสบดีเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของงานประจำและงานราชการทหารตำรวจผู้ชายขาวเจ้าเนื้อผู้หญิงผิวขาวรูปร่างสันทัดโปร่งนำโชคที่ดีมาให้ครับในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนยังมีลาภลอยฟลุกๆเกิดขึ้นจากการเดินทางจากยานพาหนะอีกด้วยกลางเดือนถึงปลายเดือนจะได้รับผิดชอบหน้าที่ใหม่ๆมีโอกาสได้แสดงความสามารถเรื่องของความรักต้องระมัดระวังอารมณ์ขึ้นลงของคนรอบข้างช่วงนี้ต้องใจเย็นๆเลี่ยงเลี้ยงถอยหลังคนละก้าวฟ้ากว้างไกลให้อภัยกันไว้ดีกว่านะครับเรื่องของครอบครัวมีเกณฑ์ขยายครอบครัวซื้อบ้านซื้อรถได้รับทรัพย์สินมีเกณฑ์มั่นคงครับ คุณที่เกิดวันพฤหัสบดีเดือนนี้มีโอกาสสวดพระสัมสัมวิสะเทพะทั้งหมด19จบและการบริจาคค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟเทียนไขให้วัดเป็นทานบารมีอย่างยิ่งคุณที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้เฮงยืนหนึ่งในเรื่องของการตัดสินใจงานด้านส่งออกนำเข้าธุรกิจอาหารเครื่องดื่มธุรกิจบริการรวมไปถึงยูทูบเบอร์โปรแกรมเมอร์ธุรกิจด้าน IT AI ต่างๆโดดเด่นเป็นพิเศษครับ อิทธิพลของไพ่ Magician และอิทธิพลของไพ่ Alchemy จะมีเรื่องให้ตัดสินใจในเรื่องของการงานตั้งแต่ต้นเดือนถึงกลางเดือนครับเดินหน้าลุยได้เลยมีเกณฑ์สำเร็จดีกลางเดือนถึงปลายเดือนยังมีเกณฑ์รับทรัพย์จากการลงทุนที่ผ่านมารวมไปถึงเอกสารสัญญาต่างๆตกลงกันได้เรียบร้อยดี งานด้านบริการงานบันเทิง นักแสดงมีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จและได้สร้างสรรค์ผลงานที่ดีโดดเด่นอีกด้วยครับ เดือนมีนาคมนี้คุณที่เกิดวันศุกร์บริจาคช่วยเหลือผู้พิการเป็นทานบารมีอย่างยิ่งสวดวาโทโนอะมะมะวาทั้งหมด21จบ คุณที่เกิดวันเสาร์สุขสันต์วันเสาร์เรารักกันเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครับใครที่โสดโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวหัวใจเดือนนี้มีความรักเข้ามาและมีเกณฑ์พัฒนาเป็นคู่ครับต้นเดือนถึงกลางเดือนมีเกณฑ์เดินทางแต่ต้องระมัดระวังเรื่องของซ่อมรถยานพาหนะรวมไปถึงเรื่องของของหายด้วยนะครับกลางเดือนถึงปลายเดือนระวังเรื่องเอกสารสัญญาล่าช้ารวมไปถึงบริวารอาจจะทำให้เราหงุดหงิดใจหรือมีเรื่องให้เสียเงินได้ครับโดดเด่นสุดๆในเรื่องของความสัมพันธ์รวมไปถึงในเรื่องของการทำงานด้านต่างประเทศธุรกิจจิวเวลรี่ธุรกิจเสื้อผ้าของสวยงามมีเกณฑ์ขยับขยายได้รับทรัพย์แบบจัดเต็มครับ เดือนมีนาคมนี้ยังมีโอกาสพบเจอเพื่อนฝูงเก่าๆจะได้มีการพูดคุยกันตกลงในเรื่องการงานหรือธุรกิจกันครับ คุณที่เกิดวันเสาร์เดือนมีนาคมสวดโสมานกะริถาโท10จบ และการบริจาคเลี้ยงอาหารให้ผู้ด้อยโอกาสเป็นทานบารมีอย่างยิ่ง คุณที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้เฮงยืนหนึ่งในเรื่องของการปรับเปลี่ยนงานการได้พบเจอกับไลฟ์สไตล์หรือการดำเนินชีวิตแบบใหม่ๆกล้าๆหน่อยนะครับเดินหน้าลุยได้เลย ความก้าวหน้ารออยู่ครับ ต้นเดือนถึงกลางเดือนอิทธิพลของไพ่3ถ้วย overflowing และไพ่5ถ้วยมีความหมายถึงต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินรวมไปถึงการขาดสภาพคล่องต้องบริหารจัดการการเงินให้ดีครับกลางเดือนถึงปลายเดือนโดดเด่นเป็นพิเศษรับทรัพย์จัดเต็มทั้งจากงานประจำทั้งจากงานพิเศษมีเกณฑ์ขยับขยายมีเกณฑ์ได้การเงินใหม่ๆเข้ามาครับกลางเดือนถึงปลายเดือนอาจจะมีเรื่องให้คิดมาก กลางเดือนถึงปลายเดือนคุณที่เกิดวันอาทิตย์อาจจะมีเรื่องให้คิดน้อยอกน้อยใจมีเรื่องให้หงุดหงิดใจกับคนรอบข้างอยู่บ้างแต่ในช่วงของปลายเดือนมีข่าวดีและยังมีโชคดีจากครอบครัวรวมไปถึงจากคนรักอีกด้วยครับ เดือนมีนาคมระมัดระวังเรื่องกล้ามเนื้อกระดูกข้างขวาและเรื่องเส้นเลือดหัวใจเป็นพิเศษ ผู้หญิงขาวเจ้าเนื้อผู้ชายผิวสองสีรูปร่างสันทัดโปร่งนำโชคที่ดีมาให้คุณที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนมีนาคมนี้นะครับ คุณที่เกิดวันอาทิตย์สวดอวิสุนุสสานุติทั้งหมด6จบและการบริจาค ข้าวสารอาหารแห้งทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์สามเณรเป็นทานบารมีอย่างยิ่งครับ สำหรับเดือนเมษาเรากลับมาเจอกันใหม่วันไหนดวงปังวันไหนต้องระวังต้องมาฟังกันนะครับและใครที่จะเฮงยืนหนึ่งรับดาวพฤหัสย้ายในช่วงเดือนเมษาอย่าพลาดครับ เชื่อมั่นในไพ่ในผมและในตัวเองกับผมคฑาชินบัญชรสวัสดีครับ
นี่เป็นแนวทางในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในเดือน
ใช่
มีนาคมนี้ย้ำว่าเป็นแนวทางเนาะก็ไปประกอบการพิจารณาการตัดสินใจของแต่ละท่านอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ